สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน นี่คือคุยโลกวันนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเหตุการณ์ทางการทหารที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคอาเซียน กับภารกิจทางอากาศของกองทัพอากาศไทย ที่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ นี่คือการเปิดตัว Gripen เครื่องบินขับไล่รุ่นเรือธงของไทย ในภารกิจปฏิบัติการจริงบนสนามรบ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยภารกิจนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบินตรวจการหรือว่าการฝึกซ้อม แต่เป็นปฏิบัติการโจมตีแบบเต็มรูปแบบ ต่อเป้าหมายภาคพื้นดินบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา
จากแหล่งข่าวของ Bangkok Post The Nation และ Reuters ยืนยันตรงกันว่า เครื่องบิน Gripen ของกองทัพอากาศไทยจำนวน สอง ลำ ได้บินขึ้นจากฐานทัพอากาศที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเป้าหมายเป็นตำแหน่ง artillery ของกัมพูชา ซึ่งยิงเข้ามาในฝั่งไทยในช่วงเช้ามืด
ภารกิจนี้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียง สิบสอง นาที เครื่องบิน Gripen สามารถเข้าหาพิกัดเป้าหมาย ปล่อยอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำสูง และออกจากพื้นที่อย่างปลอดภัย โดยไม่ได้รับความเสียหายใด ๆ เลย ถือเป็นหนึ่งใน Blitz Operation หรือปฏิบัติการโจมตีฉับไว ที่มีความสำเร็จสูงสุด เท่าที่ไทยเคยปฏิบัติมา
กองทัพอากาศไทยออกแถลงการยืนยันว่า การใช้เครื่องบิน Gripen และ เอฟ สิบหก ในภารกิจนี้ เป็นไปภายใต้สิทธิป้องกันตนเอง ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น Charter และการปฏิบัติการทุกขั้นตอน ผ่านการอนุมัติจากกองบัญชาการกองทัพอย่างเป็นทางการ
สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตาคือ เครื่องบิน Gripen ที่ถูกใช้ในภารกิจนี้ ผลิตโดยประเทศสวีเดน และไม่เคยถูกใช้ในภารกิจรบจริงจากฝั่งไทยมาก่อน นี่คือครั้งแรกที่ Gripen ของไทยได้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความขัดแย้งจริง
ขณะเดียวกัน ฝ่ายกัมพูชารายงานว่าได้รับความเสียหายที่ฐานยิงปืนใหญ่ใกล้ชายแดน และมีทหารบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ทางกัมพูชาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของเหตุการณ์ต่อสาธารณะ และยังไม่มีคำร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อ ยู เอ็น ณ ขณะนี้
สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือการตอบสนองของสวีเดน ประเทศต้นกำเนิดของเครื่องบิน Gripen มีรายงานว่ารัฐบาลสวีเดนโดยกระทรวงต่างประเทศ และหน่วยงานควบคุมการส่งออกยุทโธปกรณ์หรือ ไอ เอส พี ได้รับทราบเรื่องนี้ และกำลังประเมินผลกระทบของเหตุการณ์นี้ต่อข้อตกลงการจัดซื้อ Gripen ล็อตใหม่ของไทย
ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา กองทัพอากาศไทยอยู่ระหว่างการเจรจาจัดซื้อ Gripen รุ่นใหม่ สิบสอง ลำ รุ่น อี เอฟ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ในระยะยาว งบประมาณเบื้องต้นอยู่ที่ราว สิบเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท และกำหนดจะลงนามสัญญาอย่างเป็นทางการภายในสิ้นปีนี้
แต่หลังจากการใช้ Gripen ในภารกิจชายแดน ทำให้รัฐบาลสวีเดนบางฝ่ายเริ่มชะลอการอนุมัติส่งออกยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมให้ไทย โดยอ้างถึงความจำเป็นในการตรวจสอบการใช้ตามหลักสิทธิมนุษยชนและความมั่นคงระหว่างประเทศ
อย่างไรก็ตามสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำกรุงเทพได้ออกแถลงการณ์ในเวลาต่อมาว่า ยังไม่มีการระงับหรือยุติข้อตกลงการจัดซื้อ Gripen กับประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่มีความจำเป็นต้องตรวจสอบบริบทของสถานการณ์ในพื้นที่ขัดแย้ง
จากมุมมองด้านความมั่นคง บทบาทของ Gripen ในภารกิจนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะมันแสดงให้เห็นว่ากองทัพไทย มีขีดความสามารถในการใช้อากาศยานระดับ สี่จุดห้า เจน ในการปฏิบัติการจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง
และนี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยที่ไม่เพียงแต่มีเครื่องบินที่ทันสมัย แต่ยังมีบุคลากรและยุทธวิธีที่พร้อมนำเทคโนโลยีเหล่านั้นไปใช้ได้จริงในสนามรบ
ต่อไปเราจะพาคุณไปล้วงลึกว่า ภารกิจนี้ดำเนินไปอย่างไร ใช้ยุทธวิธีแบบไหน และเกิดอะไรขึ้นในช่วง สิบสอง นาทีปิดเกมของไทย
ย้อนกลับไปเช้ามืดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ ศูนย์ห้านาฬิกายี่สิบสองนาที เสียงไซเรนเตือนเอาไว้ดังก้องในศูนย์ควบคุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกองทัพอากาศไทย ระบบตรวจจับของฐานเรดาร์ที่จังหวัดศรีสะเกษตรวจจับการเคลื่อนไหวของหน่วยปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็วจากฝั่งกัมพูชา
เพียง สาม นาทีต่อมา กองบัญชาการสูงสุดที่กรุงเทพได้รับข้อมูลจากระบบ ซี ทู และมีคำสั่ง Green Light ทันที ภารกิจนี้ถูกจัดระดับเป็นตอบโต้แบบจำกัดวง โดยใช้เพียงฝูงบินขนาดเล็ก เข้ากำจัดภัยคุกคามอย่างรวดเร็ว
เวลา ห้านาฬิกายี่สิบแปด นาที เครื่องบิน Gripen เจ เอส สิบห้าจุดเจ็ด จำนวน สอง ลำ และ เอฟ สิบหก Fighting Falcon อีก หนึ่ง ลำ บินขึ้นจากสนามบินกองทัพอากาศโคราชและอุบลราชธานี เครื่องบินแต่ละลำมีภารกิจแยกจากกันชัดเจน Gripen ทำหน้าที่โจมตีเป้าหมายหลักด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีแบบแม่นยำสูง เอฟ สิบหก ทำหน้าที่คุ้มกันทางอากาศหรือ Escort และตรวจการแนวลึก
สิ่งที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้แม่นยำราวกับภาพยนตร์ คือระบบที่เรียกว่า Link T ซึ่งเป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบ Real Time ระหว่าง Gripen ฐานบัญชาการ และ ยู เอ วี ที่ลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมาย
เวลา ห้านาฬิกาสามสิบสี่ นาที Gripen เปิดใช้อาวุธรุ่น อาร์ บี เอส สิบห้า เอฟ ปล่อยจากระยะเกิน ห้าสิบ กิโลเมตร และนำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส อาวุธดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับเป้าหมายเคลื่อนที่ และสามารถเบี่ยงทิศได้เองตามลำดับเปลี่ยนพิกัดแบบเรียลไทม์
เวลา ห้านาฬิกาสามสิบแปด นาที เสียงระเบิดสะเทือนทั่วบริเวณป่า ฐานยิงปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาถูกทำลายทั้งหมด สาม คันในพิกัดเดียว มีรายงานจากข่าวกรองว่าหน่วยรบฝ่ายตรงข้ามที่ประจำจุด ไม่ทันได้ตั้งแนวป้องกัน และไม่สามารถยิงตอบโต้อะไรได้เลย เนื่องจากไม่มีการเตือนล่วงหน้าจากระบบของตนเอง
ขณะเดียวกัน เอฟ สิบหก ที่บินสูงกว่าและอยู่นอกแนววิถีปืน ก็ทำหน้าที่บันทึกภาพความเสียหายผ่านพอร์ตตรวจการ พร้อมยืนยันว่าไม่มีหน่วยสนับสนุนของศัตรูปรากฏตัวใกล้พื้นที่เป้าหมายในระยะ สิบห้า กิโลเมตร
เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ฝูงบิน Gripen และ เอฟ สิบหก กลับบินสู่ฐาน ภารกิจใช้เวลาทั้งหมด สิบสาม นาที นับจากขึ้นบิน แต่ช่วงเวลาโจมตีถึงผลกระทบเกิดขึ้นเพียง หก นาทีเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่กองทัพอากาศไทยเรียกว่า Lightning Response หรือการตอบโต้แบบสายฟ้าแลบ ซึ่งได้ฝึกซ้อมมาแล้วหลายรอบในยุทธบริเวณอีสาน และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แผนฝึกถูกใช้จริงในสถานการณ์จริง
รายงานจาก Jane's Defense Weekly วิเคราะห์ว่า Gripen แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกับ ยู เอ วี และระบบควบคุมแบบ Network Centric ที่มีประสิทธิภาพสูง แม้จะอยู่ในสงครามแนวชายแดนไม่ใช่สมรภูมิใหญ่ก็ตาม
หลายประเทศในอาเซียน รวมถึงเวียดนาม มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ เริ่มจับตาไทยในฐานะประเทศที่สามารถใช้ยุทธวิธีของประเทศนาโตได้ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้
สิบสอง นาทีแห่งภารกิจอาจดูสั้น แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในสนามรบและบนโต๊ะการทูต ยาวนานกว่าที่ใครคิด และในบทที่ สาม เราจะพาคุณไปดูผลกระทบในระดับนานาชาติ รวมถึงปฏิกิริยาของรัสเซีย ต่อการปฏิบัติการของกริพเพนไทย
และคำถามสำคัญคือ Gripen จะยังเป็นเครื่องบินของไทยต่อไปหรือไม่ หรือจะกลายเป็นอาวุธที่ถูกมองว่าเกินไปสำหรับประเทศโลกที่ สอง หลังจากภารกิจโจมตีของ Gripen และ เอฟ สิบหก ไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เหตุการณ์ในสนามรบจบลงภายใน สิบสอง นาที แต่แรงสั่นสะเทือนในเวทีการเมืองระหว่างประเทศเพิ่งเริ่มต้น
หลายประเทศ โดยเฉพาะฝั่งยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างจับตาว่า การที่ไทยใช้เครื่องบินขับไล่ของสวีเดนในภารกิจรบจริง จะส่งผลต่อหลักเกณฑ์การส่งออกอาวุธอย่างไร โดยเฉพาะเมื่อประเทศนั้นเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทชายแดน
หน่วยงาน ไอ เอส พี Swedish Inspectorate of Strategic Products ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการส่งออกยุทโธปกรณ์ของสวีเดน ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่ากำลังตรวจสอบกรณีการใช้ Gripen ในสถานการณ์ความขัดแย้ง และยังไม่มีการยืนยันการอนุมัติจะซื้อชุดใหม่จากประเทศไทย
แม้ว่ารัฐบาลสวีเดนจะยังไม่ยุติข้อตกลง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์จากสื่อยุโรป เช่น Svenska Dagbladet และ Deutsche Welle ที่มองว่าสวีเดนกำลังตกอยู่ในจุดอ่อนไหวด้านจริยธรรม หากขายเครื่องบินเพิ่มให้ไทย ในขณะที่มีการใช้ในสงครามชายแดน
สิ่งนี้กระทบโดยตรงต่อ ข้อตกลง Gripen รุ่น อี แอฟ จำนวน สิบสอง ลำที่ไทยกำลังจะจัดซื้อเพิ่มเติม โดยงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ที่จะเตรียมไว้อาจต้องรอการอนุมัตินานกว่าที่คาด
แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีเสียงสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่มองว่า Gripen ได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพเต็มพิกัด สามารถปฏิบัติภารกิจแบบบลิสเข้าตีและถอนกำลังในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที
แม้กระทั่งรัสเซียเองก็มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้ในสื่ออย่าง Voyenno Promyshlennyi Courrier Military Industrial Courier โดยวิเคราะห์ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศโลกกำลังพัฒนา ที่สามารถประสานเครื่องบินรุ่น สี่จุดห้า Gen กับระบบสื่อสารแบบเรียลไทม์ได้สำเร็จ ถือเป็นแบบอย่างที่น่าศึกษาในสงครามสมัยใหม่
นักวิเคราะห์ของ ซี เอส ไอ เอส ในสหรัฐยังระบุว่า ไทยได้ยกระดับแนวคิด Network Centric Warfare แบบ นาโต มาประยุกต์ใช้ในบริบทอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง
เมื่อกลับมาดูเวทีภูมิภาค การใช้กริพเพนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่าง เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ต่างเริ่มทบทวนยุทธศาสตร์ทางอากาศของตนเอง โดยเฉพาะในแง่การพัฒนา ยู เอ วี การเชื่อมข้อมูลแบบลิงก์ และปฏิบัติการผสมระหว่าง เอฟ สิบหก กับเครื่องบินใหม่
กระแสไทยนำหน้าในด้านเทคโนโลยีการรบอากาศ เริ่มแพร่ไปยังเวทีความมั่นคงในเอเชีย สถาบันวิจัย ซิปรี Stockholm International Peace Research Institute ยังจัดให้ Gripen ของไทยอยู่ใน Top ไฟว์ Most Efficient Operational Aircraft ในอาเซียนปี สองพันยี่สิบห้า
แล้วคำถามคือ ไทยจะเดินหน้าต่ออย่างไร หากสวีเดนชะลอการอนุมัติกริพเพนรุ่นใหม่ ไทยจะหันไปหาใคร หรือจะพัฒนาความพึ่งพาในตนเองในระยะยาวมากขึ้น
หลายเสียงจากฝ่ายความมั่นคงไทยระบุว่า แม้กริพเพนจะเป็นหัวใจของกองทัพอากาศ แต่ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ไทยอาจจะหันไปพัฒนาอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ หรือว่า ยู ซี แคน ยู ซี เค เอ เอ็น และระบบรบอัตโนมัติ รวมถึงอาจจะเปิดเจรจากับประเทศอื่น ๆ เช่น เกาหลีใต้ ตุรกี หรือแม้แต่จีน หากสวีเดนไม่สามารถตอบสนองได้ทัน
เหตุการณ์ สิบสอง นาทีของกริพเพนไทย จึงไม่ได้จบแค่ในสนามรบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ไทยกลายเป็นผู้เล่นด้านอากาศยานรบที่โลกรู้จัก
และบทเรียนที่เราได้จากทั้งหมดนี้คือ อาวุธดีมีค่า แต่ที่ทรงพลังกว่าคือ วิธีใช้และยุทธศาสตร์ที่แหลมคมของผู้ควบคุมมัน